สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะฮะอยู่กับเกม Time Defenders นะครับผมเกมแนว เรียกว่าไงดี แนว Defense ป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่ามาในธีมของอนิเมะนะฮะก็ ไปลองเล่นกันดูแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับเครื่องนี้มันอาจจะ อื้อๆกระตุกกระตุกนะก็ก็ทนทนดูไปแล้วกัน โอ <laughs> เค
意外と真面目なんだね。明日も来るの？
นี่นะครับอยู่พี่สุดหล่อนะครับใส่สเบลนะครับหูฟังนะครับโอเคครับผมการเล่นนะผมเราก็มาที่ตัวนี้ฮะเนี่ยมันเขียนว่า Live นะครับผม Scenery Mode นะครับ Normal ใช่ไหมกดเข้าไปครับ ก็จะมีพวก Story นะพวก Skill Training ยังไม่เปิดนะครับผมก็ นะมันก็จะบอกว่าด่านเท่าไหร่เท่าไหร่นะไปลองเล่นดูนะโอเคทีนี้เรามาที่ด่านนี้เลยฮะ ด่านสองขีดเท่าไหร่ก็ไม่รู้สองขีดสามโอเคจัดไปครับผมก็จะมีอ่า ของรางวัลที่ได้รับนะฮะแล้วก็พวก นู่นนี่นะมีเนื้อเรื่องด้วยป่ะเนี่ยกดเข้าไปดูซิ โอเคประมาณนี้แล้วกันมั้งนะครับมั้งนะไม่รู้เหมือนกัน จัดไปครับผม skip ก็ได้นะแต่ต้องผ่านก่อน เดี๋ยว skip ให้ดูปึ๊บซึ่งมันไม่มี skip นะครับแล้วก็ auto ได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องผ่านด่านนิดหนึ่งนะไปลองเล่นดูแล้วกันครับครับ เกมนี้นะโอเค ไป let's go โอเคฮะมาแล้วครับผมการเล่นก็คือเราเนี่ยเลือกพวกเนี่ยลงไปตามจุดต่างๆนะครับซึ่ง ซึ่งถ้า auto ออกเนี่ย ออกเลยแล้วกันนะครับเราต้องรอค่าพลังตรงนี้นะครับตามเนี่ยนะตามตัวละครค่าไล่ค่าไล่ ลากลงไปครับผม ปึ๊บเนี่ยมันจะมีจุดบอกนะครับซึ่งแต่ละจุดมันก็จะไม่เหมือนกันนะหมายความว่าอันนี้มันเป็นรูปธนูใช่ไหมบางตัวมันเป็นรูปดาบนะครับ เนี่ยนะ เห็นนะ นี่แล้วอันนี้ลงไปแล้ว อ่าเห็นไหมตัวนี้เป็นรูปดาบมันก็จะตั้งตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เป็นที่ของธนูเห็นไหม เออนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละ ครับ ไม่งงใช่ไหม เอาพวกนี้ลงไป มีสายพวกยิงธนูแต่ว่าไม่ให้ไม่อยู่ตรงนี้เหมือนกันเป็นยิงธนูแบบด้านหลังมันเป็นสายบัฟอะไรเงี้ย นะครับ ก็เลือกลงตัวละครได้อีกสี่นะครับตรงนี้นะ เลือกดู นะครับอ่ะทีนี้ตัวละครเราครับผมมันจะสามารถกดเข้าไปปุ๊บแล้วมันมี skill กดใช้ได้ แบบนี้ครับผมอ่าหรือถ้าตัวละคร ถ้าเราสมมติตัวละครเต็มใช่ไหมเรากดตรงนี้ครับมันจะ delete ตัวละครนั้นออกไปแล้วก็จะมีเวลาเวลาบอกปุ๊บแบบนี้นะ อีกเก้าสิบวิเอาตัวอื่นลงแทนนะผม คือประมาณว่า เอามาช่วยดับหน้าก่อน งงไหมไม่งงใช่ป่ะเออนะครับประมาณเนี้ย ไม่น่าพ้นละทันทันปะวะ ลงไปอีกคนแล้วกัน ไอ้ skill ลูก ยิงมึงก่อนเลย ปับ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  นะหัวใจเหลืออีกหนึ่งดวงโอ้ my god ไม่น่าทันนะตอนนี้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือแพ้นะฮะ เห็นไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ พยายามอย่าให้หลุดไปได้เลยนะครับ อ่าลองลองสักรอบหนึ่ง มาครับมาครับแก้มือครับ เร็ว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  กดคูณสองก็ได้นะแต่ว่าเรายังไม่กด ด่านหน้าก่อนเลย มา มา อืม ปล่อยตัวนั้นไปครับผมช่างมัน มันจะมันจะยากขึ้นเลยนะเนี่ย โอเค แทงไว้ลูกแทงไว้ มาสองด้านเลยเว้ย สวย เหมือนภาพแล้วรอบหนึ่งมันจะยากขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย เหมือนจะใช่เลยนะมันแบบยากขึ้นนั่นแหละ ไม่เป็นไรครับต่อเนื่องครับผม มาแล้วหนึ่งตัว ทันไหม มา โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปนั่นเวฟแล้วครับผม เอ่อเดี๋ยวนะ มา ต้องเอาพี่คนนี้ ควบคุมตรงนี้ไหมเอาเลยตรงนี้เลยมา เวฟสุดท้ายมันโหดจังวะ เร็ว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  นี่เรา โดดไปใส่ ก่อนตายเออเรียบร้อย มา ถามครับยังยันได้อยู่ครับผม ทันไหมวะ ทันไหมวะ อยู่ตรงนี้ โอเคครับผมได้อยู่ได้อยู่ ไป ตรงนี้ต้องตรงนี้แล้วแหละ สู้มันเออสวย สายฟ้าใส่เข้าให้นี่ นะมันจะมี skill นะผมอย่างที่บอก บางตัวก็เป็น skill auto นะไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องกดนะครับ จะตายแล้วครับท่าน โดดใส่ไม่เลยนี่เรา โอเคก็ประมาณนี้นะก็ต้องจัด อะไรให้ดีนะครับผมไม่งั้นก็จะม้อยเหมือนตอนแรกนะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมมาทำดูระบบอื่นกันบ้างนะครับที่ที่มันเปิดให้นะอันดับแรกคือไปที่ทีมนะครับน่าจะเป็นการจัดทีมไม่มีอะไรก็แค่กด คลิกเข้าคลิกออกนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะผมพยายามอย่าเอาพวกนี้เยอะมามามากนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะลงไม่ทันในช่วงแรกนะครับ โอเค ต่อมาก็ผมเป็น summon นะครับก็น่าจะเป็นกาชาปองเกมนี้นะครับผมซึ่ง ลองเปิดดูดิ มีไหม มีใช้เพชรไหมไม่มีเลย มันจะไม่ให้กูเปิดอะไรเลยสักสักอย่างใช่ไหม อืม จำหน้าบัตรปึ๊บ โอเคต้องมาซื้อบัตรโอ้โหหนึ่งอันพันหนึ่งเลย โหดจังวะ ครับโอเคก็ ไม่มีให้ดูนะไปลองดูเองแล้วกัน สโตรครับผมมีอะไรบ้างมีแพ็ค สโตรนะสามสิบสามบาทไทยนะครับเพราะว่ามางั้น ก็เป็นพวกนะ สายเงินนั่นแหละเออนะครับเป็นร้านค้าต่างๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วน Research นะครับอันนี้คืออะไร ใช่ Research ไหม อ๋อเป็นการสร้างโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยอันนี้ เป็นการพวก manage ระบบ การเมืองนะครับนี่อาไปเลยให้ดู ใช้ใครเป็นคนสร้างใช่ไหม มา ใช้สามเลยแหละสี่วิกว่านะครับโอเค ก็มีระบบสร้างเมืองด้วยนะน่าจะได้พวกของ รางวัลทั่วไปนี่ นะครับ ทำไมอีก อ่ะโอเคอย่างอันนี้ก็ เป็นดันปะ อะไรก็ไม่รู้นะครับช่างมันแล้วกันนะ โอเค พอมีค่าความเหนื่อยด้วยนะค่าหัวใจเนี่ยนะครับผมถ้าใช้ ยิ่งมีคนเยอะยิ่งดีนะครับ นี่ทำการ เจียหิน <laughs> โอเคประมาณนี้ เรียบร้อยก็ต้องมีหลายๆคนนะครับเพราะว่าบางที ใช้งานหนักก็ไม่ได้ อันนี้คืออะไรครับผม เลเวลหนึ่งสองสามอะไรวะ หาแล้วกันนะไป น่าจะเป็นการอ่าเนี่ยได้ของโอเค ให้น้องให้คนหนึ่งไปทำงานอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับต้องผ่านด่านสองขีดสิบนะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปลอง
起動。
เล่นกันดูแล้วกัน นะครับต่อมาด้านล่างครับผม user profile เราไล่มาอย่างนี้เลย user profile นะไอดง ไอ ดี นะครับก็ไปให้เพื่อน เปลี่ยนฉากลงฉากหลังได้ด้วย อะไรอย่างนี้ เปลี่ยนตัวละครก็ได้นะครับ ชอบใครคนไหน ไหนหมด
はい。
นี่ถือว่าดีนะครับถือว่าดีไปกด ต่อมามี replay ด้วย นะครับไม่รู้ replay ไว้ทำไมนะครับแล้วก็ database นะครับ อืมก็เป็นการดูว่าเรามีตัวละครไหนแล้วก็ตัวละครทั้งหมด มีตัวอะไรบ้างนะครับ สาม ดี สอง ดี กดได้เลย นะครับดูอะไรวะเนี่ยประวัติใช่ไหม อ่าฮะเสียง
コンセプト。今日はどんな宝石が私をコンセプト。
โอเคประมาณนี้ นะครับมันมีแค่นี้เองวะ <laughs> อ๋ออยู่ด้านล่างโอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันตัวนี้น่าจะพึ่มพัม อืม
それじゃ。
โอเคนะครับผม
はい。
แล้วก็ mission นะครับ ก็เป็นที่รับของรางวัลนั่นเองนะครับผมอ๋อ เอส อาร์ ว่ะ เดี๋ยวเราจะเปิด ได้หนึ่งอันแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมา Inventory นะครับผมคือของของเรานั่นเองนะครับ เปิดเลยได้ไหม หรือทิ้งไว้ในวันนี้มันทิ้งดีกว่า เราต้องไปเปิดที่กาชานะครับ อันนี้เป็นเศษเพชรนะ น่าจะ เอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็ อันนี้อ่านไม่ออก <laughs> เป็นการยัดรูนใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่ ปึ๊บ มันก็ปึ๊บแบบนี้ เสียหนึ่งพัน ผมเป็นการรวมเหรอ ทำอะไรวะเฮ้ย หรือเปลี่ยน option ใหม่หรือไง ลองนะ อันนี้นะ อันนี้เป็น attack ใช่ไหม attack บวกสิบนะ โอ้อ๋อมันได้แต่อ๋อ มันมี option เสริมด้านล่างนะครับ โอเค เป็นประมาณว่า เอาไว้เสริมพวก rune แล้วก็ character นะครับผม สามารถ up level ได้นะครับ โดยใช้ของพวกนี้ เพิ่มความเก่งให้กับตัวละครนะครับ
何でしょう。
แล้วก็ skill นะครับผม โอ้โหดร้ายมาก skill รับดาบวะเนี่ย ใช้ของเยอะเหมือนกัน แล้วก็ใช้เงินเยอะด้วย เอาเป็นการ awake ครับผมหมอเพิ่งเห็นนะ awake นะอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็น Implant นะครับผมก็เขาน่าจะบวก ลบค่าคงค่าคอส เอช พี อะไรพวกนี้ต้องใช้หินพวกนี้นะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้เพิ่มดาวแน่นอน ผมใช้ตังค์เยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสี่แสนกว่า นะครับ แล้วก็อันนี้ up skill ครับผม
と。
ก็ up ได้เลยป่ะ max แม่งเลยแล้วกันจบจบ skill ครับใช้เงินอย่างเดียวครับผม
アルゴリズムを改善する方法を
ถึงก็ไม่ได้ยากอะไร อ่าโอเค
ドローンの戦闘アルゴリズムを改善する方法を思いついた。
แล้วก็ สุดท้ายครับในการใส่ของนะ auto ใส่ไปเลยแล้วกันเอาแบบใส่แบบนี้ แต่เขาก็จะใส่ของที่ดีที่สุดให้ อ่ะโอเค ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ
一歩でも先に進めたのなら、それで十分です。一歩でも先に進めたのなら、
โอเคเอา สีเพี้ยนไปแล้วตรงนี้
それで十分です。
ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ยังค้างอยู่นอกนั้นก็จะเป็นอีวงอีเวนต์ต่างๆนะครับผม ของรางวัลรับไป ดูได้ เอส เอส อาร์ อีกแล้ว character นะครับตรงนี้มันเพี้ยนไปแล้วตอนนี้นะครับช่างมัน อ่ะนี่ตัวนี้มีอะไร มันมีจุดแดงๆขึ้นมา อ๋อไม่มีอะไรให้อัปเกรดเหมือนกันนะครับ ต่อมาด้านบนตรงนี้ ภารกิจรายวันใช่ไหม ใช่ใช่โอเค
はい。
นี่ไม่ใช่สิมันเป็นภารกิจของ chapter นี่หว่าโอเคนะครับผมอย่าลืมมาทำด้วยนะ แล้วก็อันนี้เช็คอินนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น achievement ใช่ปะหรือข่าวสาร มันข่าวสารแล้วดูดูแล้ว อันนี้โอเคอันนี้บอกไปแล้วเนาะ ตัวเพี้ยนเลยนะครับ option นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับมีแต่เพี้ยนงงเลยทีเดียว ลองเปลี่ยนตัวสิ ก็เหมือนเดิมนะครับผม
見るのはどうですか？
โอเคตามนี้แล้วกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าไปละ